ก่อนรับชมอย่าลืมกดไปที่คุณภาพเพื่อการรับชมที่ได้อรรถรสมากยิ่งขึ้น
สวัสดีครับ ผมพี่ลุงสายทุ่ง
กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะทุกคน มื้อนี้ก็รายการหากินเลาะทุ่งก็สิมาการหอยเนาะทุกคน การหอยไปขายเนาะพี่น้องโลละ สามพันเนาะพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิได้เท่าไหร่เนาะทุกคนหอยเชอรี่เนาะถ้าฝั่งไทยเขาเจ้าก็เอิ้นเนาะ แต่คือฝั่งลาวเขาเจ้าก็เอิ้นหอยแดงเนาะทุกคน นี่เนาะ ก็สิเป็นไว้นี่เนาะทุกคน ใต้กระลิบกระดึบไปอยู่เนาะ จับ ง่ายๆ เห็นไหม คูเลยตัวนี้ อือหือ บ่ มาลุ้นมาลุ้น กับการขายหอยเนาะ มันสิไรเท่าไร เยอะ นี่ เอฟ ซี กัดเข้าเนาะพวก เข้าในห้างเนาะปกติสิที่ไปนี้เนาะ นี่ทุกคน เห็นบอล นะ หยุดหยุดหยุด นี่ สิเป็นประมาณนี้เนาะ หอยแรงหรือหอยเซอรี่เนาะทุกคน นี่ ศัตรูพืช สายาของเพิ่นเนาะ อืม จับไปขายซะเลย ปล่อยไว้กับกัดเข้าเนาะพี่เนาะ โอ้ กล้องโฟกัสเนาะทุกคน นี่เป็นแม่นเนาะ ไป นี่ เนาะทุกคน หอยเชอรี่ก็สิเป็นประมาณนี้ ตัวนี้มันยังน้อยอยู่เนาะทุกคน แต่มัน <coughs> มีอายุใหญ่ถ้าทึกตัวมันใหญ่นี่ใหญ่กว่านี้เนาะ นี่ก็สิเป็นตัวน้อยตัวไซส์ ไซส์ปานกลางเนาะทุกคน ถ้าทึกถ้าว่าตัวมันใหญ่นะสิเกือบซ้ำกับปันเนี่ยเนาะทุกคน โอเค โอ้อยู่กลางพุ่นเนาะโอ้ โหโห ไปลุยกันเลย สี่โตเลยซุ่มนมกันอยู่เนาะ อืม นี่ หอยเซอร์ดี้แหละนี่พี่น้องเลย ปล่อยไว้กับกัดข้าวเนาะ ลอง เฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่ง จับไปขายลองเบิ่งเนาะ สิได้เท่าไหร่ อืม อ๋อโถ เก็บบ่เลยเบิดบ่ได้นานเลยพี่น้องเอ้ย เฮาเก็บหญ้าเนาะเฮาเลาะ ไปเลาะกลับมาก็ กลับคืนมาอีกเต็มอีกคือเก่า มัน บางทีมันยังออกบ่เบิดเนาะ อยู่พื้นดินเนาะทุกคน ตอนกลางเว้นมันสิ อาศัยอยู่ ตามขี้ตมนี่ละ กลางเว้นล่ะบ่มีบ่เห็น เห็นก็เห็นส่วนน้อยเนาะ เห็นก็ แต่ตอนกลางคืนนี้ เก็บเบิดละ ขึ้นมาคือเก้า เก็บเบิดละขึ้นมาคือเก้าอยู่ชั้นเนาะ อืม อืม โอ เค อันหมกเก็บมันก็กัดเข้าเนาะพี่น้อง เฮ้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวถ้าลุ้นมื้อเช้าเนาะ เดี๋ยวแก้ไปขายว่ามันสิได้เท่าไหร่เนาะทุกคน อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทุกคน ให้ยอดซับมันฮอดพัน ซับสไครบ์ สักทีเนาะ <coughs> ไปเจอกันมื้อเช้า ตอนจิ้ม บ๊ายบาย ตอนนี้ก็กำลังต้มนะทุกคน นี่นะ ว้า สองถุงเน้นๆเนาะทุกคนถุงห้าโล โอ้ ยะ
ตัวหินก็ไฟมาเฮ็ด ตัวมันนั่น
ไปลุ้นกัน
พอเฮ็ดแรงๆให้รีบไป
สิได้เท่าไหร่เนาะ ไปเลย ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดฮานแล้วเนาะทุกคน กำลังรอพ่อค้ามาซื้อ เนาะ อ่ะมาเบิ่ง สิได้จักโลถุงหนึงเนาะทุกคนเอา สั่งแล้วเนาะ บาท สี่โลเป๊ะๆเนาะทุกคน
สี่โล
ถุงหนึงนี่สี่โลเนาะ
เออ
เอา
โอ้สามคน
สั่งถุงต่อไป ก็เจ้าหยิกน้ำเอาก่อนเนาะทุกคนเพื่อสิได้รู้ ว่ามันอันนั้นจังไรเนาะ สองถุงได้เกือบ เก้าโลเนาะทุกคนยังประมาณสามขีดสี่ขีด
เออเกือบเก้า
แปดโลแปด
เออ เออ ว้าว แสนกว่า
อ้าวทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันโอกาสหน้า